เทพชัชถนัดบอลเดี่ยวมารายงานตัวแล้วครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับโดยวันนี้ครับไปกันที่ FA ครับนัดชิงชนะเลิศครับรีแมตช์เมื่อปีที่แล้วครับแมนซิตี้ครับเจอกับทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้เตะกันที่สนามกลางครับเวมบลีย์สเตเดียมเวลา 21 นาฬิกาตามเวลาของบ้านเรานะครับซึ่งคู่นี้ครับ5 ครั้งหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับแมนซิตี้ชนะแมนยู6-3ครับแมนยูชนะแมนซิตี้2-1ครับแมนซิตี้ชนะแมนยู2-1ครับ FA ครับเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็แมนซิตี้แพ้แมนยูขอไปครับแมนยูแพ้แมนซิตี้ 0-3 แล้วก็นัดล่าสุดครับแมนซิตี้ชนะแมนยู3-1นะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดในรายการนี้ของทั้งคู่นะครับทางด้านของซิตี้นะครับ5นัดหลังในรายการนี้พวกเขาชนะรวดครับเกมล่าสุดรอบรองชนะเลิศครับชนะเชลซี1-0นะครับด้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ5นัดหลังในรายการนี้ครับมีเสมอ2เกมครับชนะ3เกมครับนัดล่าสุดรอบรองชนะเลิศครับเสมอกับโคเวนทรี3-3ครับแล้วก็ไปชนะจุดโทษ4-2นะครับส่วนฟอร์มนัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับ แมนซิตี้พวกเขาชนะรวดทั้ง5นัดนะครับ แล้วก็เกมล่าสุดครับชนะทางด้านของเวสต์แฮม3-1ครับนัดสุดท้ายพรีเมียร์ลีกนะครับทำให้พวกเขานั้นคว้าแชมป์ไปครองในฤดูกาลนี้นะครับเป็นการทำสถิติคว้าแชมป์4สมัยติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกครับเป็นทีมแรกที่ทำได้นะครับส่วนในเรื่องของการทำเงินครับพวกเขาทำเงินไปถึง4เกมครับเสียไป1เกมครับด้านแมนยูครับ5นัดหลังพวกเขา แพ้มา3เกมครับชนะ2เกมครับเป็นการชนะ2เกมล่าสุดครับนัดล่าสุดชนะไบรตัน2-0นะครับส่วนในเรื่องของการทำเงินครับพวกเขาทำเงินไป3เกมครับแล้วก็เสียไป2เกมนะครับซึ่งทางด้านของแมนซิตี้ครับพวกเขา มีปัญหาตัวเจ็บเพียงแค่ผู้รักษาประตูแอลิสันตัวเดียวเท่านั้นครับที่เหลือก็มากันครบครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับนำมาโดยเออร์ลิงฮาแลนด์ครับเควินเดอบรอยเบร์นาโดซินวาฟิลโฟเดนนะครับที่จะลงมา ต่อกรกับทางด้านของแมนยูครับส่วนทางด้านของแมนยูครับพวกเขาข่าวร้ายนั่นก็คือแฮร์รี่แม็กควายครับกองหลังตัวเก่งครับถือว่า ช่วงหลังๆนั้นดีขึ้นมาครับ ได้รับอาการบาดเจ็บครับยืนยันแล้วว่าลงสนามไม่ได้ครับแล้วก็ล่าสุดครับมีข่าวมาว่า พวกเขาทำการปลดเอริกเทนฮากครับไม่ว่านัดนี้จะผลออกมาเป็นอย่างไรครับทำให้ดูแล้วครับน่าจะเสียสมาธิอยู่พอสมควรครับส่วนตัวผู้เล่นรายอื่นๆครับก็ที่เจ็บก็มีเหมือนเดิมครับเมสันเมาท์มาเลเซียครับลุคชอครับ คาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับนำมาโดยรามุดฮอยลุนนะครับแล้วก็อามัดเดียโลจะอยู่ฝั่งขวาครับกานาโชฝั่งซ้ายบูโน่เฟอร์นันเดสครับสร้างสรรค์เกมรุกแล้วก็ มีทางด้านของเจ้าหนูไมนูลงเล่นสู้กับแมนซิตี้ในเกมนี้นะครับซึ่ง ราคาคู่นี้ครับเป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งเลยทีเดียวครับซึ่งถือว่าออกมานั้นตามหน้าเสือแมนซิตี้พวกเขานั้นเหนือกว่าแมนยูเยอะครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นหรือไม่ก็ตัวผู้เล่นแม้กระทั่งโค้ชนะครับ บอกเลยนะครับว่าแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์วันนี้ครับมันอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเป็นนัดชิง FA ครับเป็นถ้วยนี้เป็นถ้วยที่ทรงเกียรติยศของอังกฤษนะครับแล้วก็ไม่ใช่งานง่ายใครที่จะ เป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งทางด้านของแมนซิตี้ครับพวกเขาเหนือกว่าแมนยูอย่างชัดเจนครับแต่ว่าราคา ต่อรองนั้นถือว่าแพงเอาการทีเดียวครับกับบอลนัดเดียวแบบนี้นะครับซึ่งทางด้านของแมนยูพวกเขาก็น่าจะวางเทคนิคเล่นตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับครับรอให้แมนซิตี้พลาดเองส่วนแมนซิตี้พวกเขานั้นน่าจะครองเกมเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เดินหน้าบุกนะครับแต่มองว่าไม่ใช่งานง่ายของแมนซิตี้ครับที่จะบุก แล้วก็ยิงถล่มแมนยูครับซึ่งดูแล้วครับคู่นี้น่าจะออกมาสูสีครับมีโอกาสที่จะไม่จบใน 90 นาทีครับหรือจบใน 90 นาทีก็อาจจะเป็นฝ่ายแมนซิตี้ครับเบียดชนะ1-0หรือไม่ก็2-1เท่านั้นครับสำหรับใครที่อยากลงทุนครับมองไปที่แมนยูมากกว่านะครับเพราะว่าราคาต่อรองนั้น วางไปที่แมนยูมีโอกาสที่จะทำเงินได้มากกว่านะครับสำหรับเกมในคู่นี้ครับ